ลค่ะเราไปติดตามนะคะกิจกรรมจากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์กันบ้างค่ะโดยทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์กรองค์การมหาชนนะคะเพื่อบูรณาการความช่วยเหลือระหว่าง3หน่วยงานในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงทั่วประเทศนะคะซึ่งเป็นองค์กรชุมชนที่ใช้สหกรณ์เป็นเครื่อง มือในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนเพื่อให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้เกิดการจัดทําระบบบัญชีตามมาตรฐานการบัญชีที่นายทะเบียนสหกรณ์กาหนดเพื่อให้สหกรณ์สามารถบริหารจัดการและดําเนินธุรกิจของสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยมีธรรมพิบาลน,นะคะมีนาวาตรีสุธรรมระหงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสัง สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นประธานในพิธีค่ะภายในงานค่ะได้จัดแสดงนิทรรศการการสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงภายใต้ทีมนะคะบ้านมั่นคงสหกรณ์เข้มแข็งความเป็นมาของสหกรณ์บทบาทกรมสหกรณ์ความเข้มแข็งของสหกรณ์นะคะโดยมีสหกรณ์ตัวอย่างค่ะได้แก่สหกรณ์เคหสถานคลองลัดผ่าฉีร่วมพัฒนาจำกัดและสหกรณ์เคหสถานแก่นนครจำกัดและ ก็มีบริการคลินิกนะคะที่ให้ความรู้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาสาหากรณ์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดแสดงสินค้าและกิจกรรมของสาหากรณ์สาธิตการฝึกอาชีพและการคำนวณราคาต้นทุนกำไรการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนจากเครือข่ายชุมชนสาหากรณ์ทั่วประเทศนะคะรวมทั้งยังมีเวทีเสวนานำเสนอรูปธรรมชี้ทิศทางการบริหารชุมชนด้วยระบบสาหากรณ์และบทบาทสนับสนุนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วยเดี๋ยวเราไป ฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะครับวันนี้ก็เป็นการดาเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มีนโยบายที่จะให้สนรการเนี่ยบูรณาการการทํางานร่วมกันเพื่อเป้าหมายหลักคือให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับการได้รับประโยชน์ต่างๆอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เรามีการบูรณาการการระว่างสถาบันพัฒนาประชุมชนและทางกรมส่งเสริมสากร์กรมตรวจบัญชีสากร์ในโครงการภายใต้โครงการบ้านมั่นคงของเรานะครับวันนี้เรามีการบันทึก ความเข้าใจความตกลงร่วมกันเ o u มยร่วมกันเพื่อให้มีความการทํางานที่กระชับขึ้นมีการสอดรับกันเรื่องงบประมาณเรื่องบุคลากรเรื่ององค์ความรู้ต่างๆการดําเนินการภายใต้หลักคิดของสากลเป็นปัจจัยสําคัญที่สุดนะครับนอกเหนือนจากการดำเนินการของพอชอแล้วทั้งกรมส่งเสริมสากลและกลมตวรวจบัญชีสากลที่จะต้องไปทํางานบูรณาการร่วมก,ก,กันกับพอชอในการที่จะก่อตั้งขับเคลื่อนและดําเนินการต่างๆภายใต้ แนวทางของก,รรการของสากลนะครับเพื่อให้บ้านแม่นของของเราเนี่ยนะครับสามารถจะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเป็นสมาชิกของสากลนะวันนี้นะครับคือมาเพื่อมา,อาบูรณาการร่วมกันทํางานร่วมกันทาความเข้าใจร่วมกันแล้วก็ถอดบทเรียนของอพี่น้องประชาชนที่อยู่ในโครงการสารก์นะครับ <S <S เ,เพื่อนํามาใช้นะครับเรื่องการพัฒนาเป้าหมายข้างหน้าวางแผนถอดบทเรียน ขอดบอริเวเรียนรู้ต่างๆปัอนหาอุปสรรคต่างๆนะครับแล้วก็มาวางแผนในการทํางานครับน่าจะตั้งแต่เราก่อตั้งน่าจะเกือบ500โครงการแลวนะครับที่เราทํางานร่วมกันมาในปีหน้าก็มีอีกหลายสิบโครงการที่เราร่วมมือกันทําและนอกเหนือจากนั้นทางกรมส่งเสริมและกรมตัวบัญชีก็จะมีมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมีพัฒานาการใหม่มีเครื่องมือใหม่ๆในการมาพัฒนานะครับในการทํางานของสากัมากขึ้นรายละเอียดนะฮะของกิจกรรมนี้จะกรมส่งเสริมสถกรณ์นะครับ